เด้อพี่เด้อเอ้เพเพ้ยิหอาดนี่พี่น้อเปิดมาไปทิ้าโอ้โเไปคือเลยมืดจือคืออโอพอเกือบนะครับชี้สิบปลายเลยนะเดี๋ยวเร่งาทอลงน้ำการเลื่อยมือหน่ เรจะเอาเข้าไปในชุดเลยรึงับเวยล <c oughs> ่าเลยงับเวยเอาลงใกล้ๆให้้วจะกินกระชาล,ลงมาตีก่อน เนาะมาหอดจนถึงเป็นทีเอมห้อยอ๋อผึ่นใส่รถใหญ่มาเลยนี่เนาะโอ้โหลงได้บ่นี่ยพี่น้องคอยล้างเข้าก็ได้เจ้าถอยล้างเข้านี่ถอยล้างเข้าอ่าเนาะเอาโอเคเนาะพี่น้องเอ้เนาะสบายสบายดีพี่น้อง น้ำกันบดสุขสุขภาพพี่น้องเด้อเนาะเข้ามาหับมาชมเบิ่งน้ำกันอ่าอุปกรณ์หรือว่าก็สร้างนี่แหละพี่น้องเนาะนี่เนาะ่เนาะอู้ทูพี่เด้อพี่เด้อเอเพเ่ วิวิว่ะอัอว่งเจ้าไดจอ้วัดซอาเล้ววดยทุกเจ้าโมวาดน่เป็นเพราะจาจังวัดเสล้วเด้นี่เอาเราถามโมวาดนี่มาสั่งิดพ่อได้ยมองเืนนะเอาดีไปไม่ได้ชังว่ะมอสองกนนี่แหละจืดแล้วจืดแล้ว งงอยู่เรอะลงแน่นอนเจ้าจื้อลาแต่เรา่แล้ดินหัวีเลอาเปิรดมาเฮ้ทีมเขาโอ้โหเต็มคือเลยมืดจคืออ่าปูนานี่เอาเอาเต็งไว้นี่ก็ได้เจ้าีมังะ Aoang waiton mini ghé chào điều hành. Tân hà nó ngọc ghé. Aoang muốn lộn. In kia nga đi nga đi nga đốt. A đi nga đốt. Một. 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 อคิดดเลยใช่หรือเอาด้วยบอนน้อยเออเรวฮักถึงเวลาแล้วน้ำหนัก10กิโลนี่พรพอพผ่หายิ0โลบนน่ะ40ขอเจอกันนะอยูได้10คูนนงโอดเกือบนะข40ปลายอยู่นะเดี๋ยวเร่งเอาท่อลงน้ำการเลยมือนี่เนี่พัดนี่ยลงได้หรือ cầu tốt nhắm một đôi lại đôi nhắm một đứa lịch nói Điếng ờ. cốp may cốp vô phía nồi nó cái này gần gì đấy ให้จูบมาเลยนี่เนาะกำลังขามาเลยเนาะนี่ còn si hút À, mà mà nó à, đi qua hẳn lại sau này cái đi xuống đúng luôn là. băng bỏớt bỏ hết thang nhoi nhoi ở này nữa mình vang luôn này, này lá thò này vang ní nữa vào thò cái má vào bờ thuyền má bớt đi bơm an Buộc thang ăn đúng không? Phân hợp với đây. Cú áp phải phăng này. Khỏi đưa, khỏi đưa. Kinh Kinh mà lung còn lông, sai hẳn cái đây còn tiền sai bây giờ làm cho một chơn đi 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 dọc đi đi đi

เฉพารถนี uh ่ก huh. ็สซูมีโลเนาะต่อเ้าเนี่ยลงมงนี like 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 ่ละแล้นี้ก็ได้นี่งลงมาปากนี่ก็ไดละเป็นะจะไปพุทธมันบลงใกล้ๆมงมันก็ยืนลง ที่ทอแวางแนุกตลอดแบบแบบใหม่หนักนักนางักต่อ เราจะเอาเขาไปในชุดได้รึยับด้วยล่ะเด้ยยับเด้อเอาลงใกล้ๆให้ได้จะกินกระชาลงมาพี่อนกระชามาหนีอะไร mười con cái này đưa chúng à, tôi cà xuống đó Ha ừ. <laughs> bây bây giờ nó hãy phân khúc ra rao ra chẳng nó xong, đó rồi à, <laughs> <laughs> คปเ่ะนขอได้หาเนอะ <laughs> à, <phải. cười> Ồ, thôi. đưa nhập đưa. À, lại để chăng pháp là thi chăng áo luôn. nam hôn lại, có <laughs> <laughs> อ้าวปิดบานอี้เนาะเนาอันนี้ลวดเนาะหัวมัดหอวไว้หนึ่งแล้วเนาะเขียงเรียบร้อยเนาะเขียงทางพอแล้ว bán mát là cái này mà ừ. bà Nghĩa thang Nông Ếch nó bác Nguyễn Đen áo bình mãi hao nữa ma mạng khi nội bệnh nóng cần, nó và gì bớt sau đây nó phòng nạp phòng nạ, tà Cần con, con này Nghĩa nó mọc ngân mọc thăm con nó có lạc mắc phang đi cái đấy ạ bây giờ đây hình kiềng này ngang như vậy ạ ừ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  เงียบเลยอรเก็บร้อยเสาวับนี้เนาะเรออย่างเดียวพี่น้องจ่ายเงินคนก่อนแล้วบาทนี่ได้เงินเจ้าอาแม่บริพอได้นี่บริอได้สามล้านสองนเก้าสิบพันกีบอ่าเสานี่ัวเทอมีม่ละนั่น ตีนเสาตัวนี้ตีนเสาตัวนี้เนาะเก้าเนาะตัว้นต้นหนเจ็ดสิบพันหกแสนโบหกแสนสามพันกิบเนาะแต่พาะตัวนี้พี่น้องอันนี้ของทางไม่เอเนาะมาตัวนี้บาทนี่เสาายต้งแต่มาตัวนี้มันตกยอดด้วยเหมือนรานี้ละสามล้านสองแสนเก้าสิบพันรวมตัวนี้ได้ bình lộ, lốp ừ. ừ. à, một con, nhà ở một lan, 2 lan tai là ta bố bên nhau, bố bên nhám thì ai chỉ cút <laughs> <cái lên rồi. cười> thì có được rồi, này thì chưa này, rồi, anh được tai rồi, anh kiếm gì gì chèn cho này có được, đó là hấp máu, đặc mỡ

อ่านเบิ่งยุ่นเอ้าโดยขอบใจเด้อขอบใจเจ้าหลายๆเออโดยอ่ะอันนี้มีหยังเพิ่มเติมเดี๋ยวสิโทรหาใหม่เด้อเพราะว่ายังนี่พี่น้องยังขาดพวกอันนี้แหละอินบ็อกซ์หรือหยังพวกนี้เนาะแต่ว่าเฮารอุดตนั้นแล้วก่อนบดนีุ้ดแล้วแล้วเอาลงสิได้ให้ทางสร้างเพิ่นมาพังนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดพี่น้องว่างบตัวนี้งบค่าจ้างก็ยังค่าแรงเพิ่นก็ยังบ่ทันมี เอนาะเอาล้ลงน้ำกันอีกทีนึงเดี๋ยวชเน้ำกันก่อนเนาะอ่าให้บินมาล่ะจริงอันนี้ตารนีพี่น้องฟังเบ่งน้ำกันก่อนสามล้านสองแสนเก้าสิบพัน า,อ 6, 6ออาโอเคต้องดิคันจีลบหกหกสามศูนย์ศูนย์ศูนย์เอาโอเคพี่น้อยเนาะยอดกับสำหรับทางห้องน้ำเนาะทางแมเ่เจดีเพิ่นบริซื้อประสงค์ห้องน้ำเนาะเงินที่บุเชียงได้รับมานะ้าแม่เพิ่นมาซอยตัวนี้กับเมื่อวานนี้เข่ายไปทเท่ัวร์ล้ว เออซ้าย2,4 2,4000กับเท่าไหร่40,000บ่คือเท่าไหร่โดยประมาณนี้แหละเนาะโดยบัดนี้มาบวกกับตัวนี้บัดนี้พี่น้องทางรวมกับเคียงอ่านี่แหละเนาะตัวนี้เนี่ย2,660,000อ่าเท่ากับ4ล้าน5ล้านเนาะ5ล้านปลายเนาะโดย6ล้านพี่น้อง เบิ่งว่ากัเบิดพอดีได้ยอดตัวนี้นี่พี่น้องจบแล้วบาอ่าเนาะดไปพอดีด้พี่น้องเอ้ยัง2ล้าน4ตัวนี้ก็2ล้าน6 5ล้าน5ล้าน4บ่ล่ะ4 5เนาะา40ตัวนี้60ลาแนเเ5 0 0 0น้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็ยังบ่พ ซือ้อนัาสื่อใน,น,นามาให้ทางคู่คนมาซอยหนึ่งกับเบิร์ตแล้วพี่น่อยนี่กันเนาะอนาะิีตามนับกันบารีนอตเตอเคียงคนนี้พกเซนสามสิบพันกีบเคียงละเจ็ดสิบพันกีบรวมทางส่งมปเลยพี่น้องเนาะอันนี้ของทางเม่แอเงินกับทีสามล้านเนาะก่อนหน้หา,านี่ก็ยังเดือยอยู่พี่น้องเยเนาะ,ะเดือยจำนวนนั้นในบุเชงที่ซื่อเป็นตะปูมาไหวเหราบารีนเป็นแก๊สเลยเอาจำนวนที่ยังเดือยเซื้อมาตะปูมาไหากับแม่นว่านั่นแหละบารีพี่น้องเย อืมเนาะเอาล่ะอ ok. no, ่ะน no, oh, ั no. oh <c oughs> <c oughs> ่นแหละมีแต oh mm ่ว hmm. mm ่า hmm. ตั้งมุกตั้งใจเพื่อสิหาได้นี่บ่แม่นง่ายเด้นี่เนาะไดอเราก็ฮู้กันนั่นแหละบ่ว่าผู้เพิ่นซอยนี่เพิ่นเฮ็ดเวเฮ็ดงานหนักคือกันไดเพิ่นเพิ่นสิเก็บบ่ได้าะเพิ่นเอามาง่ายๆได้เดอเออคือจะไปเฮ็ดเวกี่อย่างคือกันนั่นแหละล่ะถามเมื่อยบ่เมื่อยเพิ่นสิได้เนาะ่่ง่ายอือนี่คือกันน่แหละพี่น้องเอ้ยอ่เพราะว่า ท,ทุกสินทุกอย่างนี่คือเพิ่นซอยนี่มีแต่น้ำพักน้ำแรงเพิ่นเบิดนี่แหละเพื่อเพิ่นสีได้พาเชะนเดียวกับตัวนี้กับสิ่งที่เฮาตอบแทนอ่าโมได้ก็มีแต่ว่าเข้าวหม้อข่า,าแหละเนาะว่าจาก,จก,จกจยึดจากใจโดยพรให้ทงผู้ใหญ่เพิ่นตีเพิ่นในสุดซอยมีอย่างแน่ก็ไล่มาบอกมาเนาะเอ้าวอนนี้เราพอเด้ออ่าจีนเคียงนี่ทั้งแม่แอเด้อทั้งแม่แอแล้วก็ห้องน้าห้องในนี่ ช่วยกันน네ี่ทางผู้ใหญ่เจดีเพิ่อนออกซื้อประสงค์ออกน้ำเนาะพร้อมหน้าพร้อมตาหนุ่มมือใช่หนักอึกเลยกัขอบคุณขอบคุณเพิ่อนทางน้องเอ็ดก่อนก็ได้ละเลยเนาะขอบุญขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่เจดีผู้ใหญ่ใจบุญให้ลำให้รวยเด้อที่เมตตาที่สร้างห้องน้ำให้ลูกสมมตนี่และก็เฮือนให้อยู่ดีมีแห้งให้ลำให้รวยเฮ็ดเฮ็ดเวียงนั่งก็ให้มันยืน ไปทางใดก็ให de ้ปลอดภัยเด้อสาธุเออแอันทางพ่อแล้วเนี่ยจัน้อยเนาะได้ๆแล้วขอบใเด้อแม่เด้ออยู่ดีห้ดํารวยให้ประเจาอยพให้ขอได้สนี้เอๆอันมันเป็นบว่าคําคําศัพท์แบบคําพระเยซูนี่เพิ่นบ่บ่หลายเนาะบ่หลายเพิ่น่เว้าหลายเกี่ยวกับตัวนี้เนาะแม่นได้อยู่ บอกปเป็นแต่ว่าบอเป็นบอกโอ้โหเอ็งเรื่อว่าเกี่ยวกับอันนี้นะบูเป็นบูปูเป็นเออเลยเลยเอาแรกไม่แต่ว่ายินดีน้ำนะครับกระเบิ้งน้ำกันบานิเนพอดเออเออเมื่อกี้เนี่ยเน้นหัวน้ำให้แล้วเนาะแล้วแล้วก็จังเอาลงเลยตรงไหนเอยแล้วมื้อนี้ฮอดชิเบนมัวงไปแล้วมีแต่ว่าเบิ้งทางน้องๆลุยใหญ่บนตกลงไปนะจิ๊บเลยเนาะเอ้าโอเคบานี้ป้าต่างคนต่างเหตุวิเหตุการหลายเด้อเน้ันเนาะ อัพเดทเบื้งน้ำกันนิก้อนทำมือแช่งการสืแจ้งพี่น้องน้ำกันมีอย่างเพิ่มเติมกับวานกันอีกเนาะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีเดี๋ยนะเด้อคอยเฮ็ดเบิ่งน้ำกันเนาะนี่แหละพี่น้อยน่องเกิดเอ่อเคียงมาครบแล้วบ้านนี้พี่น้อยแล้วก็ตอนนี้เพิ่นกำลังตอกตัวนี้อยู่ตะปูกระเบิดืลอเนาะเดี๋ยวเชียงกระเช้าน้องไปซื้อตะปูมาซื้อมะหมอกไม่เล่าก่อนว่าขาดตะปู bụi tạo bùa wa nè, xương mây dương là lo, mày lại phi nông, là dương, 2 nó mình yàng nó vận nó là là tpaù, là nhang caét, nó nó ok, nó câu chắp con rồi nó Rồi đó để bưng cần đi hả như nó chẳng qua cần bạn đi soi con nó con nó lên phía nội nó bưng tầng soi tầng hao trang khuất nhìn cháu bộ nó đó ta bưng bạn đi chơi à bay sư tập con nó tập bớt bò sang bù nào

เห็นนาครับเนากสาวเพื่อนแล้วนี่ทักแม่เดี๋ยวรอพี่หน่อยเนาะอ๋อโอเคเนาะพี่หน่อยเดี๋ยวขอตัวเดินทางออกไปซื้อธงตะปูและกัมีอ่าข้าวดีมาแจ้งเพิ่มเติมน้ำกันอีกเนาะคลิปหน้าพี่หน่อยคลิปนี้อ่าเบิ่งน้ำกันเอาลงเรียบร้อยเดี๋ยวนนี่แหละชี้แจงกับเบิร์ตไปเนาะพี่หน่อยนี่จำนวนที่เดือกกับซื้อของเด็กหน่อยมาชอเสริมน้ำันเนกเดี๋ยวของน้าหม่งนนี่ก็ติดตามเบิ่งน้ำกันอีกว่าสีจังไรนกพี่หน่อยเนาะก่อนมาอลไรพี่น้องยังขาด อ่าเดืออยู่ห้าแสนเนาะเงินทางมัจะดีวิเชีงชื่อชื่อสะโคกมาพี่น้อยแต่ว่าสิพ่อดูบอลสะโคกตั้งกับพันปลายพผมเนาะเจ็ดเป็ดรอยผมมันตัหักสิลไลยี่หรอกพี่น้อยเนาะได้แต่สะโคกเนาะชื่อตัวนั้นมาก่อนแต่ว่าประตูหน้าต่างแบบว่าพุงกบกับบานประตูแต่กับลังคาดิบบ็อกปูน้องมีอย่างบ่มีเนาะพี่น้องเนาะฮะโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อขอมกขอบใจขอบุญขอบคุณทางมีเอ๊นะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทาง อาเมนจะดีอยู่ทางฝั่งไทยเขานั้นเนาะเฝนเบาซื้อประสบคออกน้ำแล้วก็บขโมกขอบใจขอบวนขอบคุณขอให้บุญกุศลนี้อากบไปปกป้กองรักษาเด้อเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงบวัวเช็ดตุดกจการงานการค้าการขายก็ขอให้ราบรื่นโชคดนล้ำรวยล้ำรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะพบพก,กันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะขอไปซื้ออาตะปูก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อ